ฮอร์โมนจากต่อมไพเนียลนะคะ ต่อมไพเนียลจะสร้างฮอร์โมนแค่ชนิดเดียว ต่อมไพเนียลก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ข้างในสมองนี่ เป็นต่อมเล็กนิดเดียว แต่ถ้าตรงนี้เรียกว่าต่อมใต้สมองหรือต่อมพิทูอิทารีนะคะ จะอยู่ห่างๆกัน ฮอร์โมน ที่ต่อมไพเนียลสร้างก็คือฮอร์โมนเมลาโทนินนะคะ อวัยวะเป้าหมายก็คือ ไปออกฤทธิ์ที่อวัยวะเพศกับเซลล์เมลาโนไซต์ นะคะ ทีนี้มาดูหน้าที่ <coughs> ในสัตว์มีกระดูกสันหลังแต่เป็นสัตว์ชั้นต่ำ เช่น ตัวสฟีโนดอนหรือกิ้งก่าสามตา แล้วก็พวกปลาปากกลม ต่อมไพเนียลเนี่ยจะไม่ได้ทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมน แต่เขาจะมีกลุ่มเซลล์ที่ไวต่อแสง นะคะ คล้ายกับเซลล์รับแสงในลูกตาของคน อันนี้เฉพาะในสัตว์มีกระดูกสันหลังชั้นต่ำนะคะ ซึ่งจะพิเศษ ไปจากสิ่งมีชีวิตอื่น ถ้าเป็นในคนเนี่ยต่อมไพเนียลจะสร้างฮอร์โมน แต่ในสัตว์พวกนี้เขาไม่ได้ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนนะคะ จะไปทำหน้าที่เกี่ยวกับการมองเห็นแทน ทีนี้ ฮอร์โมนเมลาโทนินเนี่ย นะคะ จะไปมีผลทำให้สีผิวของสัตว์เลือดเย็นจางลง นะคะ เช่นกบ สัตว์เลือดเย็นก็คือพวกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดนะคะ เมลาโทนินจะส่งผลให้สีผิวจางลง ซึ่งจะไปตรงกันข้ามกับฮอร์โมนกระตุ้นเมลาโนไซต์นะคะ หรือ melanocyte stimulating hormone จำได้ไหมคะ นี่ต้องจำเนาะ เพราะเขาทำหน้าที่ ตรงข้ามกัน ถ้าฮอร์โมนกระตุ้นเมลาโนไซต์ นะคะ มันจะทำให้สีผิวของสัตว์เลือดเย็นเข้มขึ้น แต่ถ้าเมลาโทนินจะทำให้สีผิวของสัตว์เลือดเย็นจางลงนะคะ ทีนี้สำหรับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ ฮอร์โมนเมลาโทนินเนี่ยจะทำหน้าที่สำคัญก็คือยับยั้ง ไม่ให้อวัยวะสืบพันธุ์เติบโตเร็วจนเกินไป นะคะ เมลาโทนินเนี่ยซึ่งสร้างจากต่อมไพเนียลตัวนี้ จะเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวกับความเป็นหนุ่มเป็นสาวของคนนะคะ หน้าที่คือไปยับยั้งค่ะยับยั้งไม่ให้อวัยวะเพศของคนเนี่ยมันเจริญเร็วเกินไปในช่วงวัยเด็กนั่นเองนะคะ ก็คือเขาจะให้มันค่อยๆเติบโตตามวัยที่เหมาะสมนะคะ ดังนั้นคงจะพอเดาออกนะคะว่าถ้าเราตัดต่อมไพเนียลทิ้ง แล้วเราไม่มีฮอร์โมนเมลาโทนินเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น นะคะ ความผิดปกติที่เกิดขึ้น ถ้าเราตัดต่อมไพเนียลทิ้งนะคะ หรือถ้าต่อมไพเนียลถูกทำลาย หรือมันสร้างเมลาโทนินน้อยเกินไปเนี่ยนะคะ ถ้าเรามีเมลาโทนินน้อยเกินไป ก็จะทำให้เราโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วกว่าปกตินะคะ การเจริญทางเพศเนี่ยมันจะเร็วกว่าปกตินั่นเอง นะคะ แต่ถ้าต่อมไพเนียลมันสร้างฮอร์โมนเมลาโทนินออกมามากเกินไป ก็ไม่ดีเหมือนกัน มันก็จะทำให้คนคนนั้นไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยมีการเจริญเติบโตทางเพศเนี่ยช้ากว่าปกติ การเจริญทางเพศเช่นอะไรก็อย่างเช่น การมีประจำเดือนก็จะมีช้านะคะ อวัยวะเพศก็เติบโตช้า หน้าอกก็ขึ้นช้าแบบนี้นะคะ นี่ก็ จะเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวกับความเป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะ ต่อไปค่ะ ฮอร์โมนจากต่อม Islet of Langerhans นะคะนี่จะคล้ายๆภาษาเยอรมันหน่อยหนึ่ง ต่อม Islet of Langerhans อยู่ที่ไหน เป็นชื่อต่อมที่ยาวที่สุดละ ต่อม Islet of Langerhans ก็จะอยู่ ที่ตับอ่อน เห็นไหมคะ Pancreas ตรงนี้ก็คือตับอ่อนนะรูปร่างหน้าตาเหมือนใบไม้เนี่ย ตรงนี้นะคะคือตับอ่อน แต่อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นลำไส้นะคะอันนี้คือลำไส้ใหญ่ แต่ตับอ่อน ลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็กเนี่ย ตรงนี้ตับอ่อนก็คือลักษณะรูปร่างเหมือนกับ ใบไม้นะคะ แล้วก็มีแขนงเห็นไหมคะ ต่อม Islet of Langerhans อยู่ตรงไหน มันจะกระจายไปเป็นหย่อมๆ กระจายอยู่ทั่วตับเลยนะคะ กระจายอยู่ไปทั่วเลย คล้ายๆกับพวงองุ่น อันนี้ถ้าเราเอาต่อม Islet of Langerhans ซูมมาดูแค่ต่อมเดียว รูปภาพที่เราเห็นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะมีกลุ่มเซลล์ที่เรียกว่า alpha cell นะคะ กับ beta cell อันนี้สำคัญนะคะ alpha cell คือพวกเซลล์พวกนี้ นะคะนะ อย่างเงี้ย แต่ถ้า beta cell ก็คือเซลล์กลมๆ เห็นไหมคะ มันก็จะกระจัดกระจายอยู่ทั่วไป ซึ่งอัลฟากับเบต้าเนี่ยทั้งสองแบบเนี้ย นะคะ เขาจะทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนต่างชนิดกันนะคะ นี่ยังไม่พูดถึง delta cell เลยนะคะ มี F cell ก็มีเห็นไหมคะ แต่ต่อม Islet of Langerhans ส่วนที่สร้างฮอร์โมนที่สำคัญเนี่ยก็คือ alpha cell กับ beta cell นะคะ อย่าลืมนะคะว่าต่อม Islet of Langerhans น่ะเป็นต่อมที่มีสมาชิกเยอะที่สุดในบรรดาต่อมทั้งหลาย แล้วก็มีขนาดเล็กที่สุดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนพวงองุ่น ตัวแรกเลยฮอร์โมนที่เขาสร้างคือกลูคากอน นะคะฮอร์โมนกลูคากอน อวัยวะเป้าหมายคือตับค่ะทุกคน กลูคากอนทำหน้าที่อะไร หน้าที่ของกลูคากอนก็จะไปกระตุ้นให้ไกลโคเจน ซึ่งสะสมเอาไว้ที่ตับนะคะเปลี่ยนไปเป็นกลูโคสในกระแสเลือด ต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่า กลูโคสกับไกลโคเจนเนี่ย เขาจะเปลี่ยนกลับไปกลับมา ถ้าน้ำตาลในร่างกายเราเหลือเฟือเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนให้เป็นไกลโคเจนแล้วก็ไปสะสมที่ตับกับกล้ามเนื้อ แต่ถ้าร่างกายเราขาดน้ำตาลนะคะไกลโคเจนในตับกับกล้ามเนื้อก็จะถูก สลายตัวออกมาเพื่อให้ได้กลับมาเป็นกลูโคสในกระแสเลือดนะคะต้องทำความเข้าใจตรงนี้หน่อยนึง ซึ่งเราผ่านมาหลายตัวละฮอร์โมนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการ เปลี่ยนไกลโคเจนให้เป็น กลูโคสในกระแสเลือดเนี่ยนะคะ2ตัวมาแล้วเนี่ยตัวที่3แล้วนะ ทีนี้ ไกลโคเจนการเปลี่ยนไกลโคเจนให้เป็นกลูโคสในกระแสเลือดนะอีกความหมายหนึ่งถ้าเป็นภาษาทางวิชาการเขาก็จะเรียกว่าเพิ่ม ระดับน้ำตาลในเลือดนั่นเอง เป็นฮอร์โมนที่เพิ่มระดับน้ำตาลกลูโคสในเลือด นะคะกลูคากอนจะเพิ่มกลูโคสในเลือดคือไปเปลี่ยนไกลโคเจนที่เขาเก็บไว้ที่ตับน่ะให้มันสลายตัวออกมาแล้วเอากลูโคสเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดนะคะเอาไปใช้ เอาไปสลายเพื่อให้ได้พลังงาน ต่อไปอินซูลินค่ะทุกคนอินซูลินเนี่ย เมื่อกี้กลูคากอนเขาจะสร้างจาก alpha cell นะคะอินซูลินจะสร้างจาก beta cell หน้าที่ของอินซูลินนะคะอวัยวะเป้าหมายเนี่ยก็จะไปออกฤทธิ์ที่เซลล์กล้ามเนื้อกับตับก็จะเหมือนกับกลูคากอนเหมือนกันแต่ทำหน้าที่ตรงกันข้ามนะคะอินซูลินอันเนี้ยเราคงเคยคุ้นเคยกันดีเพราะมันเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวกับโรคเบาหวานนั่นเองนะคะ หน้าที่ของอินซูลินนะคะ ก็คือ ปรับระดับกลูโคสในเลือดให้เป็นปกติ นะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นฮอร์โมนที่เก็บน้ำตาลในเลือดกลับเข้าไปในเซลล์แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นไกลโคเจนสะสมไว้ที่ตับกับกล้ามเนื้อ นะคะ สะสมไว้ที่ตับกับกล้ามเนื้อเวลาที่กลูโคสเขาเหลือใช้อ่ะนะคะถ้าใน1วันเรากินน้ำตาลเยอะมากเกินไปจนมันใช้ไม่หมดอ่ะ กลูโคส นะคะก็จะถูกอินซูลินเนี่ย ก็จะเก็บกลูโคสกลับเข้าไปในเซลล์แล้วเปลี่ยนให้เป็นไกลโคเจน นะคะเอาเก็บไว้ใช้เวลาที่เราต้องการนะคะ ทีนี้จะเห็นว่ามันทำหน้าที่ตรงกันข้ามกับกลูคากอนใช่ไหมคะ กลูคากอนเขามีหน้าที่เปลี่ยนไกลโคเจนให้เป็นกลูโคส แต่อินซูลินเขาเก็บกลูโคสเปลี่ยนกลูโคสให้เป็นไกลโคเจน แล้วก็เอาน้ำตาลไปใช้นะคะ ปรับระดับกลูโคสในเลือดให้เป็นปกติ ดังนั้นคนที่เป็นเบาหวานเนี่ย คนที่กินในหนึ่งวันถ้าเรากินน้ำตาลเยอะเกินไปเนี่ยนะคะ แล้วร่างกายมันใช้ไม่ไหวอ่ะ แล้วถ้าเกิดเราเป็นโรคเบาหวาน คนเป็นโรคเบาหวานก็คือไม่มีฮอร์โมนอินซูลิน ดังนั้นพอไม่มีอินซูลินปั๊บ ตัวที่จะมาช่วยเก็บน้ำตาลในเลือดเอาไปใช้กับเอาไปเปลี่ยนในไกลเอาไปเปลี่ยนเป็นไกลโคเจนอ่ะ มันก็ไม่มีถูกไหมคะ มันเหมือนมันไม่มีคนมาเก็บน้ำตาลให้อ่ะ ไม่มีคนมาเอาน้ำตาลไปใช้กับไม่มีคนเอาน้ำตาลไปเก็บในรูปของไกลโคเจนนั่นเอง ดังนั้นปริมาณกลูโคสในเลือดมันก็จะเยอะมากขึ้นมากขึ้น แล้วจะเกิดผลกระทบยังไง ก็คือ มันจะทำให้เกิดภาวะเลือดเนี่ยเริ่มเป็นกรดนะคะ แล้วก็จะมีอาการช็อกเพราะน้ำตาลสูงมากเกินไป นี่คืออาการของคนที่เป็นเบาหวานนะคะ เบาหวานไม่ได้หมายความว่าคุณหวานน้อย แต่เบาหวานหมายความว่าเวลาที่คุณปัสสาวะออกมาเนี่ยมันมีกลูโคสปนออกมาในปัสสาวะด้วย นั่นคือหมายความว่า ร่างกายของคุณเนี่ยกินกลูโคสเข้าไป แล้วมันเอาไปใช้ไม่ได้นะคะ ดังนั้นถ้าร่างกายเราขาดฮอร์โมนอินซูลินตัวนี้ นะคะ ก็คือกินน้ำตาลเข้าไปฟรี แถมเป็นพิษต่อร่างกายด้วย เพราะร่างกายก็ไม่สามารถเอาน้ำตาลไปสลายโมเลกุลเพื่อให้ได้พลังงานได้นั่นเอง น้ำตาลมันก็เลยลอยปนอยู่ในเลือดแท่งเต้งเต็มไปหมด น้ำตาลในเลือดก็จะสูง นะคะ เรียกว่าเกิดโรคเบาหวาน เวลาที่เอาเลือดไปกองที่ไตอ่ะนะคะ น้ำตาลมันก็จะหลุดออกมาอยู่ในปัสสาวะนั่นเอง เราเวลาตรวจเบาหวานเขาก็ตรวจจากปัสสาวะก็ได้ ตรวจจากโรคก็ได้ ตรวจจากเลือดก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะเจาะเลือดไปดูก็รู้แล้ว ว่าค่าน้ำตาลของเรามันขึ้นไปเท่าไหร่ ถ้าเกิน 120 มิลลิกรัมนะ ก็เป็นเบาหวานแน่นอนนะคะ ดังนั้นคนที่เป็นเบาหวานนะก็คือ ขาดอินซูลินหรือร่างกายอาจจะผลิตได้น้อยนั่นเอง นะคะ ซึ่งเป็นโรคที่ทรมานพอสมควรเลยนะ เห็นไหมคะ มันอินซูลินจะเป็นตัวที่ช่วยปรับนะคะ อินซูลินจะช่วยปรับระดับน้ำตาลให้สมดุล สมมุติว่า ทีนี้ ถ้าน้ำตาลต่ำ น้ำตาลในเลือดมีน้อยเกิดอะไรขึ้น ตับอ่อนก็จะ ผลิต ในตับอ่อนนะคะ Islet of Langerhans ในตับอ่อนเนี่ยนะคะ ไอฝั่ง ไอ alpha cell อ่ะเขาก็จะผลิตฮอร์โมนกลูคากอนเห็นไหมคะกลูคากอนเนี่ยคุณก็ไปสลาย ไกลโคเจนนะคะสลายไกลโคเจนในตับ ให้เป็นน้ำตาล สลายไกลโคเจนในตับให้เป็นน้ำตาลนี่คือหน้าที่ของกลูคากอน นะคะถ้าน้ำตาลในเลือดมีน้อยอ่ะมันไม่พอใช้อ่ะเราก็จะอ่อนระโหยโรยแรงไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำอะไรอ่ะนะคะดังนั้นต่อม Islet of Langerhans ในตับอ่อนเนี่ยก็จะผลิตกลูคากอนมาเพื่อให้ไปรีบไปสลายไกลโคเจนเพื่อเอาน้ำตาลมาใช้ซะนะคะเอาน้ำตาลไปเพิ่มในกระแสเลือดซะ แต่ถ้าร่างกายเรามีน้ำตาลมากเกินไปอันนี้คือในคนปกตินะคะถ้าน้ำตาลในเลือดเรามีมากเกินไปเนี่ย ต่อม Islet of Langerhans ก็จะผลิตฮอร์โมนอินซูลินนะคะจาก beta cell เห็นไหม ก็จะผลิตอินซูลิน อินซูลินก็วิ่งเข้าไปเก็บน้ำตาลนะคะในเลือด แล้วก็เอาเข้าไปในเซลล์กับ เอาไปในเซลล์เพื่อให้ไปสลายโมเลกุลซะนะคะเพื่อเอาไปใช้ กับเปลี่ยนเป็นไกลโคเจนสะสมไว้ที่ตับกับกล้ามเนื้อนะคะจะเห็นว่าทั้งกลูคากอนกับอินซูลินจะทำงาน tag team นี่คือในคนปกติ ถ้าน้ำตาลน้อยกลูคากอนคุณไปหาน้ำตาลมานะคะเอาน้ำตาลไปเพิ่มในเลือด ถ้าน้ำตาลมากอินซูลินคุณไปเก็บน้ำตาลในเลือด เอาไปเก็บซะนะคะเอาไปใช้แล้วก็เอาไปเก็บในรูปของไกลโคเจนจำให้ดีนะคะทั้งกลูคากอนและอินซูลินจะทำงานตรงกันข้าม สร้างจากต่อมชนิดเดียวกันคือ Islet of Langerhans ซึ่งอยู่ในตับอ่อน ดังนั้นบางครั้งเราอาจจะพูดว่าตับอ่อนเนี่ยทำหน้าที่สร้างอินซูลินทำหน้าที่สร้างกลูคากอน ปกติเราจะไม่ค่อยได้ยินกลูคากอนเนาะเราจะได้ยินแต่อินซูลินเป็นส่วนใหญ่นะคะคนที่เป็นเบาหวานที่ต้องฉีดยาทุกวันน่ะนั่นก็คือฉีดฮอร์โมนตัวนี้แหละค่ะเพื่อให้ไปเก็บน้ำตาลเอาไปใช้ นะคะ ใครที่ไม่เป็นก็โชคดีไป มาดูอาการของคนเป็นเบาหวาน อันนี้ภาพเขาตกแต่งให้มาดูน่ากลัวเนาะ อาการของคนเป็นเบาหวานก็คือเลือดเป็นกรด เป็นกรดเพราะอะไร ในเลือดเนี่ยมันมีกลูโคสมากเกินไป เต็มไปด้วยน้ำตาลในเลือดนะคะ มันก็เสมือนว่าเราเอาน้ำตาลไปดองอวัยวะนะคะ มันก็จะเกิดแผลเรื้อรัง แผลเนี่ยจะไม่มีทางหายนะคะ มันจะเน่าและลามไปเรื่อยๆ แม้กระทั่งเป็นแผลนิดเดียวที่ปลายนิ้วมันก็จะไม่หาย และมันก็จะกินลามไปเรื่อยๆ ต้องตัดทิ้งนะคะในที่สุด ตอนการรักษาเบาหวานก็คือฉีดอินซูลินให้ผู้ป่วย นะคะเพื่อให้เก็บน้ำตาลไปใช้ ถ้าน้ำตาลมันออกมาเยอะมากนะคนก็จะน็อกนะคะดังนั้นผู้ป่วยส่วนใหญ่เขาก็ฉีดด้วยตัวเองได้นะคะฉีดทุกวัน น่ากลัวนะคะโรคนี้ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเนี่ยเป็นเบาหวานหรือเปล่าก็ต้องรู้จักสังเกตตัวเองนะคะ อยู่ดีๆเห็นแสงวูบวาบตาเห็นแสงวูบวาบ เริ่มเป็นแผล นะคะผิวแห้งคัน โดยเฉพาะบางครั้งนะอาจจะคันแถวอวัยวะเพศนะคะ อารมณ์ฉุนเฉียวเหวี่ยงวีนนะคะปลายมือปลายเท้าชา เวลาดึกๆมักจะต้องตื่นลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำเพื่อปัสสาวะนะคะปัสสาวะบ่อย หิวบ่อยหิวข้าวหิวน้ำ ปัสสาวะบ่อยผิวแห้งคันน้ำหนักลด ถ้าเริ่มน้ำหนักลด นะคะ นี่เป็นแผลหายช้า นะชาปลายมือปลายเท้าเนี่ยอารมณ์ฉุนเฉียวนะต้องเริ่มสังเกตตัวเองว่าเอ๊ะเราเริ่มเป็นเบาหวานหรือเปล่านะคะก็ต้องดูแลสุขภาพระมัดระวังเรื่องอาหารการกินนะคะ อันนี้ไม่อธิบายแล้วเนาะ ถ้าร่างกายผลิตอินซูลินมากเกินไปจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าอินซูลินถูกผลิตออกมาเยอะมันก็ไปเก็บน้ำตาลหมดสิคะแทนที่ว่าระดับน้ำตาลในเลือดจะสมดุลก็กลายเป็นว่าอินซูลินคุณไปเก็บมาเยอะซะจนน้ำตาลในเลือดมันขาดอ่ะพอน้ำตาลในเลือดมันมีน้อยเราก็จะไม่มีแรงไงคะ สมองขาดอาหารก็เกิดการช็อกได้มีเยอะก็ช็อกมีน้อยก็ช็อกน้ำตาลนะคะในเลือด นะคะก็จะนึกถึงว่าตอนเช้าถึงครึ่งวันเรายังไม่ได้กินอะไรเลยแบบเนี้ยมันก็ไม่มีพลังงานมาใช้อ่ะนะคะก็จะอ่อนเพลียระโหยโรยแรงก็จะหน้ามืดเป็นลมอะไรเงี้ย นะคะถ้าได้กินอาหารหวานๆอะไรสักหน่อยนึงก็จะดีขึ้น คนเป็นเบาหวานควรกินผลไม้อะไรอันนี้ความรู้นอกรอบเนาะก็จะพวกตระกูลส้มนะส้มโอ แอปเปิลชมพู่เชอรี่สตรอเบอรี่มะละกอฝรั่ง นะคะนี่คือคนที่เป็นเบาหวานควรจะกินผลไม้พวกนี้คือผลไม้ที่หวานน้อยนะคะ ควรกินหวานน้อย แต่ถ้า ผลไม้ที่ไม่ควรกินคำว่าควรหลีกเลี่ยงก็คือไม่จำเป็นอย่าไปกินก็ ผลไม้ที่หวานหวานโคตรหวานทั้งหลายแหละทุเรียนลำไย เงาะมะม่วงสุกสับปะรดกล้วยขนุน หวานล้วนๆค่ะทุกคนดังนั้นควรจะหลีกเลี่ยงนะคะต้องรู้จักเลือกกินด้วยเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นฮอร์โมนจากรังไข่นะคะ ฮอร์โมนจากรังไข่ อันนี้ก็คือในเพศหญิงนะคะ ในผู้หญิงก็จะผลิตฮอร์โมนเพศ2ชนิดก็คือเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรน นะคะฮอร์โมนจากรังไข่รังไข่ของผู้หญิงคือตรงนี้นะคะซ้ายขวาเราจะมีสองข้างจะทำหน้าที่ในการผลิตไข่สลับกันคนละเดือนนะคะ เรามาดูฮอร์โมนตัวแรกเอสโตรเจน นะคะเอสโตรเจนก็คือ ไปควบคุมลักษณะของเพศหญิง นะคะฮอร์โมนเอสโตรเจนนี่แหละที่จะทำให้เรารู้สึกหน่วงหน่วงหน้าท้องเวลาที่เราเป็นประจำเดือนหรือก่อนประจำเดือนจะมานะคะเพราะเขาไปกระตุ้นให้ผนังมดลูกขยายตัวหนาขึ้น ผนังมดลูกก็คือแถบเนี้ยนะคะนะ มดลูกบริเวณนี้คือมดลูกนะคะ มันจะขยายตัวหนาขึ้นเพื่อรองรับ ตัวอ่อนที่จะมาฝังนั่นเองอาจจะฝังฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้หมดนะคะ การที่เอสโตรเจนไปกระตุ้นให้ผนังมดลูกขยายตัวหนาขึ้นนะเราก็จะรู้สึกแบบหน่วงๆท้องน้อยเวลาเราเป็นเมนนะคะใกล้จะเป็นเมน แต่ถ้ามันไม่มีตัวอ่อนมาฝังคือหมายความว่าเราไม่ได้ท้องนะคะไอ้เยื่อบุผนังมดลูกเนี่ยที่มันหนาขึ้นเนี่ยมันก็จะหลุดลอกออกแล้วมันก็จะมีเส้นเลือดฝอยที่หลุดลอกออกมาด้วยก็กลายเป็นเลือดประจำเดือนนั่นเอง ทีนี้ในเลือดประจำเดือนมันก็จะมีไข่ที่ไม่ได้รับการผสมนะปนออกมาด้วยนะมันก็จะค่อนข้างสกปรกเพราะมันมีสารหลายอย่างอยู่มันไม่ใช่เลือดสดๆนะคะ นอกจากนี้เอสโตรเจนก็ควบคุมลักษณะของเพศหญิง นะคะแล้วก็คุมเกี่ยวกับการมีประจำเดือนทุกเดือนทุก28วันนะคะนี่คือหน้าที่สำคัญของเขานะคะ อันนี้ก็คือเป็นฮอร์โมนที่ เตรียมพร้อมสำหรับการตั้งครรภ์นะคะ ช่วยให้ผนังมดลูกขยายตัวเตรียมพร้อมเป็นฮอร์โมนเตรียมพร้อม ความสัมพันธ์ของเอสโตรเจนกับกระดูก เอสโตรเจนเนี่ยเขาจะเก็บแคลเซียมไว้ในกระดูกนะคะป้องกันไม่ให้กระดูกผุกระดูกพรุน แต่พออายุมากขึ้นฮอร์โมนตัวนี้มันน้อยลงดังนั้นมันก็จะมีการสูญเสียแคลเซียมเพิ่มมากขึ้นกระดูกเราก็จะพรุนได้นะคะนี่คือ หน้าที่ของเขาอีกอย่างหนึ่ง ต่อไปตัวที่2ค่ะฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน ยังคงเป็นฮอร์โมนเพศของผู้หญิงนะคะมาดูว่าเขาทำหน้าที่อะไร โปรเจสเตอโรน เป็นฮอร์โมนที่เตรียมพร้อมสำหรับการตั้งครรภ์ค่ะทุกคน เอสโตรเจนน่ะ คือฮอร์โมนที่ตามปกติเลยค่ะจะให้เรามีประจำเดือนทุกเดือนนะคะแล้วก็กระตุ้นให้ผนังมดลูกขยายตัว แต่ โปรเจสเตอโรนไม่ใช่แบบนั้นโปรเจสเตอโรนก็คือเป็นฮอร์โมนที่เตรียมพร้อมสำหรับตั้งครรภ์ หมายความว่าไง พอไข่ได้รับการปฏิสนธิปุ๊บนะคะ เราจะไม่มีประจำเดือนอีกคนที่ตั้งท้องจะไม่มีการตกไข่ นะคะจะไม่มีการตกไข่แล้ว แล้วก็จะไม่มีประจำเดือนไปอีก9เดือนนะคะแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการตั้งครรภ์คือมีอะไรบ้างนะคะ โปรเจสเตอโรน เตรียมพร้อมสำหรับการตั้งครรภ์อีกอันหนึ่งก็ อย่างเช่น ก็จะทำให้ เวลาที่จะคนผู้หญิงจะคลอดลูกแบบนี้ นะคะ หน้าอกนะคะก็จะเริ่มคัดเตรียมพร้อมที่จะสร้างน้ำนมแบบนี้นะคะ ดังนั้น เอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนเนี่ยโปรเจสเตอโรนก็จะค่อนข้างมาทางคนที่ตั้งครรภ์นะคะก็คือ โปรเจสเตอโรนจะสูงนะคะตอนที่เราตั้งท้องแล้วเอสโตรเจนก็จะน้อย นะคะ ต่อไปฮอร์โมนจากอัณฑะ อัณฑะเนี่ยภาษาอังกฤษเราเรียกว่า testis นะคะ ดังนั้นฮอร์โมนก็เลยชื่อว่าเทสโทสเตอโรน ฮอร์โมนมันจะลงท้ายโอนนะคะ เทสโทสเตอโรน เป็นฮอร์โมนชนิดเดียวที่ผลิตจากอัณฑะก็คือในเพศชายจำให้ดีนะเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนเนี่ยเพศหญิงแต่เทสโทสเตอโรนเทสทอทหารผู้ชายนะคะ หน้าที่ของเขาก็คือคุมลักษณะของเพศชายอ่ะมีอะไรบ้างล่ะนะคะลักษณะของเพศชายก็อย่างเช่นเนี่ยมีหนวดมีเครากรามใหญ่กล่องเสียงชัดเจนเสียงห้าว นะคะอกผายไหล่ผึ่งอย่างเงี้ยอ่ะ แล้วก็ควบคุมการสร้างฮอร์โมนเพศชายและการเจริญเติบโตของอวัยวะเพศด้วย นะคะ ต่อไปค่ะฮอร์โมนจากต่อมไทมัส ต่อมไทมัสก็คือต่อมที่อยู่กลางหน้าอกเป็นต่อมเล็กๆไม่ใช่ต่อมไทรอยด์นะคะต่อมไทรอยด์จะอยู่แถวๆนี้แต่ไทมัสจะอยู่ตรงหน้าอกเป็นต่อมเล็กๆจะสร้างฮอร์โมนที่สำคัญ2ตัวนะคะ ก็คือตัวแรกฮอร์โมนไทโมวิดินนะคะฮอร์โมนไทโมวิดินชื่อมันก็จะขึ้นไทนะคะเพราะสร้างจากต่อมไทมัส ฮอร์โมนไทโมวิดินทำหน้าที่ยับยั้งการเจริญของอวัยวะสืบพันธุ์ของผู้ใหญ่ คล้ายกับเมลาโทนินจากต่อมไพเนียลนะคะจะคล้ายกันเลย นะคะแต่เมลาโทนินจากต่อมไพเนียลเขายับยั้งตั้งแต่เด็กนะคะยับยั้งตั้งแต่เด็กเลยไม่ให้มันเจริญเร็วผิดปกติแต่อันนี้ ไทโมวิดินอยู่ต่อมไทมัสนะคะแต่นู่นไปยุ่งกับอวัยวะเพศนะคะไปออกฤทธิ์ที่นี่ ก็คือ พอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะพออายุ 18 แล้วอย่างเงี้ย 20 แล้วเนาะ อวัยวะเพศน่ะโตได้แค่ไหนก็คือแค่นั้นละจะไม่ให้ใหญ่ไม่ให้โตมากไปกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวใช้ชีวิตลำบากนะคะนี่คือหน้าที่ของไทโมวิดิน ตัวที่2ไทโมซินเห็นไหมคะนำหน้าด้วยคำว่าไทเหมือนกันเพราะสร้างจากต่อมไทมัส ฮอร์โมนไทโมซินนะคะต่อกรโรคร้ายด้วยการเพิ่มเม็ดเลือดขาว หน้าที่ ไทโมซินนี่แหละค่ะ เป็นแหล่งสร้างเม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์ที่เอาไว้ต่อสู้กับเชื้อโรคนะคะ ตัวที่สร้างเม็ดเลือดขาวให้เราต่อสู้กับเชื้อโรคแล้วก็กระตุ้นการสร้างแอนติบอดีจากม้ามและต่อมน้ำเหลือง คือพูดง่ายๆว่าไทโมซินน่ะ จะเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการต่อสู้เชื้อโรคนะคะผลิตเม็ดเลือดขาวด้วยสร้างแอนติบอดีด้วยนะคะกระตุ้นการสร้างแอนติบอดี นะคะแอนติบอดีสร้างจากม้ามกับต่อมน้ำเหลืองนะคะแอนติบอดีคืออะไรก็คือตรงกันข้ามกับเชื้อโรคแอนติบอดีก็คือสารที่ เซลล์เราสร้างขึ้นมาเพื่อเอามาฆ่าเชื้อโรคกรณีที่เม็ดเลือดขาวฆ่าไม่ได้นะคะเม็ดเลือดขาวก็จะผลิตแอนติบอดีมาเพื่อให้สร้าง เพื่อให้ฆ่าเชื้อโรคอีกทีหนึ่ง นะคะ สุดยอดผลไม้บำรุงเลือด ผลไม้ที่กินแล้วบำรุงเลือด 1 ทับทิม ของชอบแก้วมังกร กล้วยสตรอเบอรี่แตงโม อันนี้คือผลไม้ที่ช่วยบำรุงเลือดให้เรานะคะอันนี้คือของแถม จบบทเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ